อู๋ ธรรพ์ณธรควงครูเก๋า-กรวิวรรณ์แจ้งความกองปราบเอาผิดร้านออนไลน์ขายหมวกฉ้อโกงประชาชน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายธรรพ์ณธรปานกวงศ์ณอยุธยาหรืออู๋ ธรรพ์ณธรนักร้องดัง และนางสาวกรวิวรรณศรีพันธ์หรือครูเก๋า-กรวิวรรณ์ซึ่งเป็นภรรยาพร้อมทนายความได้เดินทางเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองปราบพหลโยธิน กรณีสั่งซื้อหมวกจากร้านออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่พอโอนเงินไปแล้วกลับไม่ส่งของ จึงมาแจ้งความเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่สังคม เนื่องจากมีประชาชนโดนหลอกลวงเป็นจำนวนมาก อู๋ ธรรพ์ณธรกล่าวว่าในช่วงภาวะวิกฤตโควิดระบาดตนจึงเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาไปสัมผัสกับโลก ประกอบในช่วงเวลานั้นไปถูกใจหมวกปานามามือสองจากเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่ง จึงตัดสินใจสั่งซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยตนเองได้โอนเงินไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ผ่านมา สาม วันยังไม่ได้รับหมวกกันน็อกดังกล่าว จึงได้สอบถามไปยังแอดมินเพจ ซึ่งเจ้าตัวยังคงยืนยันว่ามีสินค้าและจะส่งให้ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับหมวกล่าสุดได้เช็คไปที่เพจ พบว่าถูกบล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารทั้งหมด จึงเข้าไปสืบประวัติของเพจนี้ ทำให้พบว่ามีลูกค้ารายอื่นๆ ถูกหลอกในลักษณะนี้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้มูลค่าความเสียหายของแต่ละคนมีไม่มาก แต่เมื่อนำมารวมกันพบว่ามีมูลค่าสูงพอสมควร ดังนั้นจึงมาแจ้งความเพื่อพิทักษ์สิทธิ์และเมื่อเจ้าของเพจเป็นมิจฉาชีพอยากร้องเรียนให้ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ
ปกติส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในกรุงเทพตรงนี้มัน วันรุ่งขึ้นก็ถึงแล้ว
ออกมาแสดงตนและแจ้งความดำเนินคดี
หรืออย่างช้าก็วันหนึ่งสองวันเลยครับ
เพื่อทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
แล้วบางทีมัน
เพราะมันไม่ควรเกิดเหตุลักษณะแบบนี้
ผมสั่งเจ้าอื่นไปด้วยครับอย่างเช่น
เราอยู่ในสังคมเดียวกัน
อะไรนะครับ
ก็ไม่ควรเอาเปรียบซึ่งกันและกัน
เขาก็ส่งมาถึงแล้วผมรู้สึกว่า
ต้องมีความซื่อสัตย์ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเงิน
ให้ให้น้องสาวเช็คให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงปรากฏว่าเขา
หนึ่งพันห้าร้อยบาทหรือ
พอวันรุ่งขึ้นที่ผมไม่ได้ของ
หนึ่งร้อย ก็มีความสำคัญ
เขา
เขาบ่อยไหมคะหรือว่าเรา
อันนี้เป็นครั้งแรกครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมซื้อไม่ว่าจะเป็นเพจต่างประเทศหรือว่าในในเมืองไทยเองก็ตามไม่มีปัญหาเลยครับส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบ มีช่วงหนึ่งติดเรื่องของการขนส่งอะไรนะครับซึ่งอาจจะนานหน่อยเขาก็แจ้งเราแล้วก็เขาเขาคงเหมือน เขาก็คงเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนคล้ายๆกับ call center อะไรเงี้ยครับอือฮึ
ตัวคุณอู๋เองจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของฐานความผิดเรื่องการฟอกเงินในฐานะฉ้อโกงประชาชนยังไง
เออผมก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของของ ของกระบวนกฎหมายดีกว่านะครับเราก็ไม่รู้อะไรแต่ว่า ผมแค่อยากให้มันรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้มันไม่ควรมาเอาเปรียบซึ่งกันและกันมันไม่จำเป็นเรื่องจำนวนเงินนะครับแต่ว่า เราต้องอยู่ด้วยกันโดยอย่างสันติสุขและมีความสุขในสังคมโดยที่แล้วเขาจะไม่ไปทำกับคนอื่นอีก
นอกจากนี้อู๋ ธรรพ์ณธรยังกล่าวติดตลกด้วยว่าที่ร้ายแรงและสำคัญที่สุดเมื่อมาแจ้งความเนื่องจากเสียฟอร์มที่ถูกภรรยาของตนบ่นตลอดที่เสียเงินโดยไม่ได้สินค้าขณะที่ภรรยาของอู๋หัวเราะทันทีที่สามีแซวต่อหน้าสื่อมวลชนด้านนายพรศักดิ์วิภาสภาอานนท์ทนายความที่ปรึกษาคดีกล่าวว่าจากพฤติกรรมของแอดมินเพจนี้เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนเนื่องจากมีการโฆษณาชักชวนซื้อขายสินค้ามีการรับโอนเงินจากลูกค้าโดยไม่ส่งสินค้าให้ประกอบกับมีการบล็อกช่องทางการสื่อสารปิดเพจนี้ซึ่งเจตนาชัดเจนแล้วว่าต้องการหลอกลวงประชาชนจึงเข้าองค์ประกอบความผิดฉ้อโกง ขณะนี้แม้มีผู้เสียหายมาคนเดียวก็สามารถแจ้งความได้พร้อมทิ้งท้ายฝากถึงบรรดาผู้ประกอบการขายของทางออนไลน์ว่าขอให้มีความซื่อสัตย์อย่าฉวยโอกาสในการเป็นมิจฉาชีพหลอกประชาชนเช่นนี้จึงอยากให้คดีดังกล่าวนี้เป็นคดีตัวอย่างทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน